จับอย่างเนี้ยมันจะนั่นมือดิ อึ๊บ ดูกี่กิโล โอ้ โล มาแล้วมาแล้วได้แล้ว โอ้คุมเอาตั้งนาน
เล็กน้อยเล็กน้อยหวานได้เขานี่มันรู้ออก
โอ้ นี่ น้อง จับชูขึ้นหน่อยพี่ โอ้ปลาดุก อุยบอกครับนี่ปลาดุกอุยหรือปลาดุกอะไรเนี่ย
ครับมาดูอุ้ยเหลือง
อืม นู่นนะ นี่ก็ปลาช่อน ยางใหญ่ อ๋อ เบิ้ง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 พี่น้องเบิ้ง โอ้ โอ้ยางใหญ่ ดูหัวมัน ปาด นู่น
เนี่ยมันซุกติดอยู่ที่แรก
นี่ก็ปลาช่อน
มันยังไม่ออกมันซุกตัวอยู่ในป่านั่นแหละ ป่านั้น
มันน่าจะเหนื่อยด้วยแหละเนาะนี่
แค่กูเถอะ มันจะได้มีทางที่ขึ้นยิ่ง
<laughs> คุม คุมแล้วน่าจะเหนื่อยด้วย โอ้ดูแขน
ขึ้นยิ่งลงพอจะไหวอยู่
อืม
พอนะ
เท่าแขนเลย อ่าจะไปทำอะไรกินล่ะนี่ ลาบ ลาบลาบ นี่ปลาดุก นี่ก็ปลาช่อน นะครับ นี่ฝีมือ น่าจะมี คู่มีอะไรอยู่ด้วยเนาะ อืม ตัวใหญ่
มันนี่ มึงอย่ามันมึงอย่ามันยาอ่อนหลายรีบๆมาที่
<laughs>
เคยโดนยิงทิ้ง กูหาหมูเข้าไปข้างในอยู่
หมวกกันน็อกหายที่โรงเรียน
กัน
โอ้ถ้าตกมาอีกสักวันเนาะวันนี้เนาะ
มันจะดันออก
อืม น้ำตกมาอีกสักวันนี่สวยเลย
นั่นแหละจับเลย
นี่น้ำใสมันยังออกถ้าน้ำแดงออกเหนือ
อืม
ขาวไปเลยแหละ
กำลังปลดแห
ไม่ต้องเห็นหน้าฉันนั่นเด้อ
ฮะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติตามตัวอยู่เออ
เอาเนี่ย ตามตัวนี่
ฉันหมื่นตำรวจเอกปลอมตัวมาวันเห
<laughs>
งานมันเขาไม่ไปทำเลย
เนี่ย
บอกอ้างว่าแต่ฝนตกฝนตกแม่บ้านแหอยู่แต่ตรงนี้
<laughs> ตายแล
บอกบ้านด่าฉันกัน
้ว
ช่างไม่เห็นเขามาทำงานบ้าน
ช่างช่าง ช่างมาหว่านแหเลยพี่น้องเนี่ย ไม่อยากให้เห็นหน้าช่างมาหว่านแห
นั่นแหละ เห็นเห็นไอ้รอพอไอ้ไม่รอไม่ต้องออกกล้องเออ
<laughs> เนี่ย <laughs> อืม
จับจอม
โอเคเลย
สาวมัด
ปลานี่ใหญ่ นี่ใหญ่ โอเค
ไอ้นั่นมาหนึ่ง
มามาชั่ง มาชั่งดูหนุ่มมาชั่งอยู่เร็ว
จับปลาดุบ่เป็นครับ
ดู นี่ จับอย่างเนี้ยมันจะนั่นมือดิ อึ๊บ ดูกี่กิโล โอ้ โล โลเก้าขีด โลเก้าขีด อย่างใหญ่เลย ยอด